ตอนนี้เราก็จะพามาชมตลาดตลาดน้ำเรือบินนะครับผมนะครับผม ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมด้านในกันนะครับผม ชมด้านในนะครับ
ครับทางตลาดก็จะมีจุดประชาสัมพันธ์นะครับผม แล้วก็ไปจุดถ่ายรูปสวยๆนะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด อาหารเครื่องดื่มนะครับ อาหารเครื่องดื่มก็จะมี หลากหลายอย่างนะครับ อาหารเครื่องดื่ม ต่อไปก็จะเป็น จุดนี้ครับผมอาหารอีกมุมหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็น จุด ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด แล้วก็ต่อไปก็เป็น ร้านค้าเสื้อผ้าขายของชำทั่วไป หลากหลายนะครับหลากหลายร้าน ต่อไปก็จะเป็นจุด สนามเด็กเล่นสวนเด็กเล่นสนามเด็กเล่นนะครับ ต่อไปอีกก็จะเป็น จุด ถ่ายทำวิวสวยๆนะครับจุดถ่ายทำวิวสวยๆครับฝากติดตามช่อง YouTube ช่อง Chaiwat Channel ด้วยนะครับผม